สนับสนุนโดย Mazda 2 ซีดาน กลับมาซีดซาบซ่ากันต่อครับในรายการภารกิจ SEED SAAD ตอน SEED คาวบอย
กลับมาดูกันต่อเลยนะคะว่าพี่ๆวงไอน้ำเนี่ยเขาจะเรียนรู้การเป็นคาวบอยได้ยากและซีดแค่ไหนไหนเฟิร์นว่าไปติดตามกันต่อเลยนะคะ
หลังจากที่เรียนรู้การใช้โซ่แส้กุญแจมือ เฮ้ย ไม่ใช่ การใช้แส้และบ่วงบาศ ต่อไปก็จะเป็นการเป็นคาวบอยที่สมบูรณ์แล้วนะครับ ก็ต้องมีการขี่ม้า เฮ้ย เป็นสัตว์ที่เรียกได้ว่าประจำกายของคาวบอยเลยทีเดียว ถ้าเราไม่ขี่ม้าแล้ว เราจะขี่อะไร ใช่ไหม เอาละครับมาอีกหนึ่งภารกิจนะฮะ เรียกได้ว่าคาวบอยเนี่ยจะต้องมีสัตว์คู่ใจ
นั่นก็คือ
นั่นคืออะไรครับผม
ช้างครับผม
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาเลี้ยงช้างกัน
ว่าไม่ใช่ดิอยู่ข้างหลังเขาน้อยใจตายเลยบอกเขาเป็นช้าง
มา
วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้การดูแลม้า
ครับการดูแลม้าก็คือการให้น้ำให้อาหารนะครับเขาก็กินอาหารเป็นเวลาเช้าเย็นเหมือนกันนะครับจากนั้นก็เนื่องจากม้านี่มีต่อมเหงื่อทั่วทั้งตัวเลยเพราะฉะนั้นเวลาไปทำงานเสร็จเนี่ยเราจะต้องเอาไปอาบน้ำเสร็จแล้วก็แปรงขนให้เขานะครับเขาจะรู้สึกสบายพอเวลาเราจะไปใช้งานสิ่งต่อไปที่เราจะต้องตรวจนั่นก็คือเล็บเท้าหรือว่ากีบม้าเนี่ย จริงๆแล้วตรงกลางเนี่ยมันจะบุ๋มก็เหมือนกับยางรถยนต์ที่มีดอกยางหรือว่ากีบมันยาวเกินไปมันก็เดินเกะกะทำให้เจ็บเล็บได้ง่ายเพราะฉะนั้นกีบม้าเนี่ยจะต้องถูกตัดแต่งอยู่ประมาณทุกๆ60วันจะเห็นว่ามันจะมีดอกยาง เราเรียกง่ายๆหรือว่ากีบของม้าเพราะฉะนั้นเวลาเราตรวจเราก็จะเขี่ยดูว่ามีอะไรยัดอยู่ในร่องกีบนี่หรือเปล่า นะครับถ้ามีหินมีอะไรอยู่เนี่ยเวลาเขาเดินเขาวิ่งอาจจะเจ็บได้เพราะฉะนั้นเราต้องเขี่ยออกทุกครั้ง
ข้อควรระวังแล้วฮะเวลาเราเลี้ยงม้าขี่ม้าอะไรอย่างนี้
เวลาเข้าหาม้าเนี่ย เรียกชื่อเขา
เขานี่เขาชื่ออะไรตัวนี้
เขาจะรู้ตัวนี้ชื่อ S
S
เราก็เรียก S S เสร็จแล้วเรามาแล้วก็ลูบพยายามเข้าด้านหน้าก่อนเพราะตาเขาอยู่ข้างหน้าเขาจะเห็นเสร็จแล้วเราก็สัมผัสกับตัวเขาได้
พยายามให้เขาเห็นเราก่อน
ให้เขาเห็นก่อน
อย่าไปเข้าด้านหลังเลย
ถ้าเราเข้ามาโดยที่เขาตกใจเขาก็อาจจะเหมือนเราตกใจ
อย่างเงี้ย
โอ้ย นี่
ที่เราจะไปใช้งานต่อไปก็คือจะติดตั้งเครื่องม้า
ครับ
ในที่นี้ก็คือใส่อานนั่นเองเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะมีชุดบังเหียนก็จะประกอบไปด้วยปากบังเหียนขุมกะโหลกแล้วก็สายบังเหียนขั้นแรกเราปูผ้าซับเหงื่อก่อน ผ้าซับเหงื่อชื่อมันก็บอกอยู่แล้วทำหน้าที่ซับเหงื่อต่อไปก็จะเป็นผ้ารองอานจากนั้นก็เอาอานมาวางทับ
อานต่อไปเป็นอานครับ
ทีนี้วิธีเช็คว่าความแน่นพอดีหรือไม่นะครับให้เอานิ้ว ทั้งสี่เนี่ยสอดเข้ามาที่ระหว่างสารชุดนี้ถ้าพอตึงๆมือก็แสดงว่าแน่นพอดีถ้าสอดเข้าสอดออกได้ง่ายแสดงว่าหลวมเอาเราลองสอดดู พอตึงตึงแสดงว่าใช้ได้แล้วนะครับงั้นเราก็ดึงให้แน่น
โอเค
ก็เป็นเสร็จ
เรียบร้อย นอกจากเรื่องของงานเพลงแล้ว มีหนึ่งสมาชิกในวงเนี่ยเขามารับจ็อบเป็นนักแสดงหนึ่งหนุ่มคนนั้นคือใครครับผม
เป็นพี่ใหม่ของเรานี่ครับมือกลองวงไอน้ำ
ครับ
ครับผม
ไปเล่นซิทคอม
ครับผมซิทคอมเรื่องสุดยอดชื่อจิ๋มครับผม
ชื่อจิ๋มเป็นตำแหน่ง
เป็นตำแหน่งมือกลองประจำวงดีมเฮาส์ครับผม character ก็จะเป็นมือกลองที่ค่อนข้างที่จะแบบมากมายครับผม
มากมาย
คือ
อันนี้
มือแบบว่าทุกอย่าง
ผู้หญิงมากมายครับผมก็จะ
เขาเป็นคนเจ้าชู้ในเรื่องเขาเป็นคนเจ้าชู้เขาเป็นคน้ที่ว่าเกี่ยวใครก็ได้เกี่ยวใครก็ติด
เจ้าชู หนีหญิงไปเรื่อย ใช่คือหล่อหล่อ
หล่อหล่อ
หล่อเลือกได้
นี่เขาไม่ได้เสียข้อมูลจริงเลยนะเนี่ย
ใช่ครับก็คือแบบ character ก็ค่อนข้างที่จะ
ตรง
ขัดแย้งกับตัวจริง
และอย่างเงี้ยตีกลองกับการแสดงเนี่ยมันยากง่ายต่างกันยังไง
ผมว่ามันยากคนละอย่างอะคือชีวิตเรามันตีกลองมันไม่ต้องแสดงไงแต่แบบละครบางอย่างมันก็ต้องแบบต้องสื่อให้คนดูได้รู้ ว่าเราต้องการจะสื่ออะไรให้เขา
ไอ้จิ๋มไปไหนทำอะไรวะ
เรียนแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำดูปะการังทำอาหารนวดสปาปลูกป่าชกมวย ขับแรลลี่ตีกอล์ฟปีนเขาล่องเรือส่องสัตว์ช้อปปิ้งดูงิ้วดูละครเวทีแล้วก็ไปดูคอนเสิร์ต ดินเนอร์ทำขนมจัดดอกไม้เที่ยวตลาดน้ำเรียนถ่ายรูปดูกายกรรมเข้าสัมมนาแกจะไปกับฉันไหม
เฮ้ยเดี๋ยว
โหเรียกว่าการเรียนรู้ที่จะเป็นคาวบอยเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะซีด
โอ้ย SEED ขึ้นทุกสัปดาห์ไม่แพ้กันนะ SEED นะอันนี้ก็ SEED ไม่แพ้กันนะครับกับผลโหวตของคนทั้งประเทศที่โหวตให้กับ Seed Chart Top 20 ของเรา
ได้เวลาอัปเดตอันดับเพลงสุดซี้ดจากผลโหวตของวัยมันทั้งประเทศกันแล้วครับ เพลงไหนรุ่ง เพลงไหนร่วง ไปซี้ดพร้อมๆกันเลย กับอันดับที่ 20 ถึง 11 ครับ มาซี้ดกันต่อเลยครับกับอันดับที่ 10 เร่ง speed ความซี้ดขึ้นมาหลายขั้นสำหรับหนุ่มๆวงแพนเค้กกับเพลงคำถามอยู่ที่ฉันคำตอบอยู่ที่เธอ อันดับที่ 9 ผลความซี้ดไต่ขึ้นมาอีกหนึ่งขั้นสำหรับเพลง ไม่คิดไม่ฝันงานจาก 60 Miles อันดับที่ 8 ใส่เกียร์เดินหน้าขึ้นมาซี้ดหลายขั้นเลยทีเดียวสำหรับหนุ่มโตศักดิ์สิทธิ์กับเพลงกลั้นหายใจ อันดับที่ 7 ความซี้ดลดระดับลงไปซะแล้วกับเพลงขอโทษในสิ่งที่เธอไม่รู้งานจาก Sweet มาเลยอันดับที่ 6 เดินขึ้นมาซี้ดแบบชิลๆสำหรับเพลงสวนสัตว์งานจาก Love Me Please มาต่อกันที่อันดับ 5 หอบความซี้ดขึ้นมาอีกหนึ่งขั้นสำหรับเพลงแอบชอบงานจากละอองฟองอันดับที่ 4 ดีกรีความซี้ดลดลงซะแล้วสำหรับ Room 39 กับเพลงหน่วง อันดับที่ 3 พกความซี้ดเดินขึ้นมาอีกหลายขั้นสำหรับเพลงเธอที่ต่างงานจากบอนจานุลักษ์มาถึงอันดับที่ 2 เสียตำแหน่งเพลงที่ซี้ดที่สุดซะแล้วสำหรับสาวจีดากับเพลงเธออยู่ในนั้น อันดับที่ 1 ได้รับคะแนนความซี้ดอย่างท่วมท้นจนเข้ามาครองแชมป์เพลงที่ซี้ดที่สุดสำหรับเพลงคิดมากงานจากสาวเซอร์ปามี่
ครับสำหรับการเตรียมอุปกรณ์ขี่ม้าในเบื้องต้นก็เสร็จแล้วต่อไปก็เป็นการฝึกขี่
ครับ ฝึกขี่ แล้วต่อไปสี่หนุ่มคาวบอยไอน้ำก็จะเรียนรู้การขี่ม้ากับม้าจริง ๆ ที่ขยับได้จริง ๆ และพยศจริงๆ <laughs> แต่ถ้าใครตกลงมาจริง ๆ อันนี้รายการไม่ขอรับผิดชอบจริง ๆ นะครับ
ต่อไปเป็นการฝึกทรงตัวบนหลังม้านะครับหันหน้ามาทางนี้เราฝึกท่านั่งอยู่บนหลังม้าก่อนถอดเท้าออกเสร็จแล้วกางแขนปล่อยสายบางแขนแล้ววางแขนกางแขนออกไปเสร็จแล้วหมุนไปทางซ้ายให้สุดหมุนไปทางขวาให้สุดหมุนไปทางขวาให้สุดนะครับแล้วกลับคืนมาเอาเหยียดแขนขึ้นข้างบน ให้สุด เสร็จแล้วเอนตัวไปข้างหลัง สมมุติว่าเวลาม้าเขายกหน้าขาหน้าสูงขึ้นเนี่ยมันจะมีความชันแค่ไหนเสร็จแล้วก้นเราจะอยู่ยังไงนะครับเอนตัวลงไป ให้ท้ายทอยแตะกับหลังม้าเลยครับ นะครับเวลาม้ามันยกเต็มที่นะครับเราก็ไม่ร่วงเพราะว่าตัว อานม้าแบบสไตล์ western เนี่ยมันจะมีเบาะที่ มีงอนอยู่ข้างหลังต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะลองยกมือขึ้นครับยกมือขึ้น เสร็จแล้วก้าวขาซ้ายข้ามหัวอานมาไว้ด้านขวาของม้าเหมือนกันก้าวขาซ้ายข้ามมาหาขาขวาอย่างนี้ถูกต้องครับคุณใหม่ถูกต้อง
ขอบคุณมากครับ <laughs> คุณพี่
ดูตัวอย่าง
ทำถูกนะ ไม่ไอ้น้ำเห็นเขาข้ามอย่างนี้
ไม่กลัวตกจังเลยครับตอนนี้
ทั้งวันเพิ่งจะถูกเนี่ยนะ
แล้วโอเค
<laughs>
เวลาเราอยู่บนหลังม้าแล้วเนี่ยเราจะต้องทรงตัวยังไงเราถึงจะนั่งอยู่บนหลังม้าได้เอากางแขนไว้อย่างนี้แหละแล้วก้าวขาขวาข้ามหันหน้าไปข้างหลัง
กางแขนไว้
กางแขนไว้
แล้วก้าวขา
เอาก้าวขาข้ามไปเพราะว่าเวลาม้าวิ่งจริงๆแล้วมันจะมีแรงเหวี่ยงนะครับการทรงตัวของเราก็จะโยกเอาให้หมุนมาทางขวาอีกครั้งหนึ่งให้หันหน้ามาทางด้านหน้าก้าวขาข้ามมาเสร็จแล้วก้าวขาข้ามอีกรอบหนึ่งมาอยู่ในตำแหน่งหันหน้ามาทางเดียวกับม้านี่คือการฝึกทรงตัวในเบื้องต้น
ขวา
ถ้าพร้อมแล้วหมุนครับ
ฝากเขาหรือขอเบอร์โทรเขา
ขอเบอร์ด้วยครับ
โทรไหม
หมุนครับหมุน
ทูเร
คุณใหม่หมุนได้แล้วครับ หมุน
จีบสาวอยู่ครับ
ต่อไปเดี๋ยวเราจะฝึกขี่ม้าเดินนะครับให้เดินวนไปทางขวา ให้ครูสมนึกเป็นตัวนำนะครับครูเหนาะตามไปที่เหลือก็ตามไปเรื่อยๆนะครับวนขวาหนึ่งรอบ ขี่ม้าในจังหวะเดินครับ
Yeah, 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 yeah,
ครับทุกท่านตอนนี้ก็จะเริ่มชินกับจังหวะที่ม้าเดินนะครับ ต่อไปจะเพิ่มความเร็วขึ้น เราจะขี่ม้าในจังหวะวิ่งเหยาะๆนะครับนั้นให้พี่เลี้ยงนะครับบังคับม้าพาม้าวิ่งเหยาะๆไปนะครับ
มากทำไมอยากจะเด้งมากๆทำไม จะไม่ให้ชอบยังไงมันห้ามไม่ไหวนี่นา
ในระหว่างที่ม้าวิ่งเหยาะๆไป เราจะทรงตัว ในท่าหลังตรงนะครับหลังตรงของเราคือยกมือขึ้นสักข้างหนึ่ง ครับยกมือสักข้างหนึ่งพอเรารู้ว่าหลังเราตรงยังไงเสร็จแล้วก็เอามือลง แล้วก็รักษาท่านั้นไว้นะครับ ไปในจังหวะท่าวิ่งเหยาะอยู่ครับ
ไม่ผิดกับนายถูกอกถูกใจกันเลยต้องมองจ้องงานเป็นธรรมดาขอเป็นแค่ชูทางตาหน่อยได้ไหม
ถามพี่สกุลดีกว่าว่าเป็นไงบ้างฝีมือการแบบว่า
ควบม้าของหนุ่มๆวงไอน้ำ
ครับก็ดูแล้วแต่ละคนเนี่ยมีความกล้าอยู่ในตัว
ไม่กลัว
นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการศึกษาเรื่องใหม่ๆเนี่ยถ้ามีความกล้าเป็นทุนอยู่แล้วเนี่ยเราจะทำอะไรก็ทำได้
ครับผม
นะครับอย่างที่เห็นทรงตัวบนหลังม้าก็ไม่มีใครร่วงสักคน
ไม่มีร่วงเลย
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็ ในชั่วโมงแรกนะครับสำหรับการเรียนขี่ม้าในชั่วโมงแรกนี่ถือว่าผ่าน
ถือว่าผ่าน
โอเคผ่านเดี๋ยวเราไปทำภารกิจต่อไปนะครับ ไอ้น้ำคาวบอยไปผมเริ่มชินกับการขี่ม้าแล้วครับผม
ใจกันเลยต้องมองจ้องงานเป็นธรรมดาขอเป็นแค่ชูทางตา
ผ่านไปกับการขี่ม้าส่งเมือง <laughs> อะไรกัน ไม่มีส่งเมืองก็ให้ขี่ม้าเฉยๆเนี่ยแหละนะฮะแล้วทั้ง5คนก็ต้องฝึกการทรงตัวบนหลังม้านี่นะฮะผ่านไปอย่างเรียบร้อยแม่ดีนะที่ไม่มีใครตกลงมาเฮ้ยไม่งั้นจ่ายกันอ่านแน่เลยแต่ตอนนี้ผมมีความลับจะมาบอกคุณผู้ชมครับว่า ผมหลงรักพี่ม้าแล้วโอ้โหน่ารักอ่ะ
จะบอกเลยนะคะว่าพี่ๆวงไอน้ำเนี่ยเวลาเขาอยู่บนหลังม้าเนี่ยเรียกได้ว่าแบบ แค่
เฮ้ยดีนะแต่ว่าผมบอกได้เลยครับว่าเราจะได้กลับมาดูมาดเท่ของเขาแน่นอนแต่คราวนี้เขาจะลุยงานจริงแล้วนะครับ ช่วงหน้าอดใจรอสักครู่เป็นกำลังใจให้พวกเขาในรายการภารกิจศีรษะภารกิจดั้งเดิมครับที่เรียกได้ว่าคาวบอยเนี่ยเขาทำกันมาตั้งแต่
สมัยอดีตการ
เอามาหัวหาย
เฮ้ยอยู่นี่กินหญ้าอยู่
เปิดหรือไม่เปิดดี
ติ๊กตอกติ๊กตอก
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเปิดเชี่ยไม่ออกครับ